ครับวันนี้รองอ๊อด สารคามมีโอกาสมาที่ตำรวจภาค1ครับวันนี้มีการระดมกวาดล้างของตำรวจภาค1ครับโอ้โห น่าจะเยอะครับเดี๋ยวตามรองอ๊อดไปครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง ตามมาครับ
ตำรวจอย่างพี่วันนี้ทุกหนัก ที่จับคนรักไม่อยู่สักที มุ่งจับคนร้ายขี้คลายคดีแต่เรื่องรักนี้พี่จนปัญญา ตำรวจอย่างพี่วันนี้แสนกลุ้ม ที่เดินตกหลุมรักทั้งหมู่การ
นี่ฮะก็เรียกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของทางเจ้าที่ตำรวจภาค1ครับ นักข่าวก็มากันเต็มเดี๋ยวรองอ๊อดจะพาไปดูครับว่าอาวุธมีอะไรบ้างนี่ครับสังเกตดูง่ายๆทั้งปืนยาวปืนสั้นโอ้โหเต็มหมดครับ นี่ครับผมสังเกตดูได้ครับว่าจะเป็นการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ อาวุธปืนจับกุมได้ 59 รายอันนี้คือของจังหวัดนนทบุรีนะครับแต่ที่อื่นมีกันเยอะมากมายเลยนะครับ ตาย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  ปืนยาวก็มีปืนสั้นก็มีเพียบเลย <laughs> เอาดูกันเองก็แล้วกันครับเพียบเลยเพียบ ตายตายตาย ตั้งแต่แถลงข่าวมาก็โอ้โห ก็เรียกว่าเยอะมากมายเลยครับ ไม่ใช่ยาบ้านะครับนี่อาวุธปืนนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห
ใจพี่พันป่วนต้องนั่งทบทวนอยู่บนสอนอ
งานนี้เรียกว่าอาวุธพวกนี้นะครับตำรวจจับมาได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในมือโจรแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้บริสุทธิ์จะต้องตายอีกกี่คนนะครับผม
ผมเห็นตัวเลขของการระดมกวาดล้างในครั้งนี้เนี่ยผมพอใจ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ได้ทราบจาก ทุกหน่วยที่รายงานตล.ทราบเนี่ย
ครับ
ของเราเนี่ยสถิติการกวาดล้างเนี่ยอาวุธปืนเนี่ยสูงสุดนะครับ
ครับ
ของภาคอื่นเนี่ยสูงสุดประมาณ200 กว่ากระบอกแต่ของเราถึงเกือบ500
ครับ
กระบอกครับ
ครับ แล้วหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยจะมีการกำชับเจ้าที่ให้กวาดล้างยังไงต่อครับ
ผมคิดว่าผมจะต้องทำต่อเนื่อง
ครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องอาวุธปืนเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ใช้อาวุธปืนก่อเหตุกันจำนวนมากแล้วก็บางคดีเนี่ยใช้อาวุธปืนในลักษณะที่อุกอาจกลางถนน
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนก็ต้องการ ความมั่นใจต้องการความอุ่นใจตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่
ครับ
ของพวกเรานะครับแล้วก็ผมก็ยืนยันว่าจะกวาดล้างต่อเนื่อง ตามที่ท่านผบ.ตร.ได้สั่งการมา ชุดปฏิบัติการในเรื่องยาเสพติดของเราเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราเรียกหมดนะครับชุดที่มีประวัติในเรื่องของการเกี่ยวข้องยาเสพติดที่เราเคยมีข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเรารื้อหมดนะครับแล้วก็ชำระสะสางในคราวเดียวกันครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ ครับนี่ก็คือผลงานชิ้นโบแดงของทางเจ้าที่ตำรวจภูธรภาค 1ครับที่ระดมกวาดล้างจนกระทั่งได้อาวุธปืนและยาเสพติดจำนวนมากมายเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชาคิดสิทธิ์น้อยถ่ายภาพครับรองอ๊อดสารคามเองต้องลาไปก่อนเมื่อนี้สำบายดีครับ